Welcome to Kruprangcafe นะคะ topic ที่จะพูดกันวันนี้คือ howto ดึงเสน่ห์ในตัวเอง ใครในที่นี้รู้สึกว่าตัวเองไม่มีเสน่ห์บ้าง ถ้าคุณกำลังรู้สึกแบบนี้อยู่นะคะ คลิปนี้อย่ากดผ่าน คุณต้องฟัง อย่างแรก ถ้าคุณจะมีเสน่ห์ได้นะคะ อย่างแรกที่สุดเลย คือคุณต้องยอมรับในตัวเองก่อน คำว่ายอมรับในตัวเองในที่นี้คือยอมรับทั้ง part ที่ดีของเรา แล้วก็ part ที่เรียกว่า dark side ก็ได้ ความเป็นคนดีเรามีอยู่ อีกส่วนหนึ่งคือ dark side อย่างเช่น ความกลัว ความโลภ ความทะเยอทะยาน อะไรที่ใครหลาย ๆ คนบอกว่ามันเป็นสิ่งไม่ดี ถ้าเราไม่ยอมรับมันแล้วเราปลอมกับตัวเองอะค่ะ เราบอกว่าเฮ้ยเราไม่มีเราเป็นคนดีเราอยากให้คนอื่นได้ดีเรานู่นเรานี่ แต่เราไม่เคยที่จะมาคุยกับตัวเองจริง ๆ ว่าเฮ้ยความจริงเราก็มี dark side จริง ๆ นะ ถ้าคุณยอมรับว่าฉันในอย่างเช่นปรางเนี่ยก็มีทั้งปรางตัวดีแล้วก็ปรางตัวร้าย มันจะง่ายกับการใช้ชีวิตมากขึ้น เพราะเราเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งจริง ๆ อย่างที่สองเมื่อคุณรู้แล้วว่าคุณเป็นคนยังไง ให้รู้ด้วยว่าตัวเองใส่หน้ากากอะไรอยู่ในการเอาตัวรอดในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น เราใส่หน้ากากคนดีอยู่หรือเปล่า เพราะว่าต้องการ please คนอื่น ต้องการเอาใจคนอื่น เพราะว่าถ้าเราไม่เอาใจเขาเนี่ย เดี๋ยวเราจะกลัวว่าเขาจะไม่รักเรานะ หรือเราใส่หน้ากากคนเก่งเพื่อ protect ตัวเองหรือเปล่า เราใส่หน้ากากตลก เพื่อคิดว่าเอ้ยความตลกของเราเนี่ยจะทำให้เรารอดในทุกสถานการณ์ แล้วคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบในความตลกของเราหรือเปล่า หรือว่าเราใส่หน้ากากนิ่ง หน้ากากเฉย เลยไปถึงหน้ากากเย็นชา หรือหน้ากาก invisible invisible คือหน้ากากไร้ตัวตน คืออย่ามามองเห็นฉันเลย เพราะว่าฉันอาจจะไม่มีค่ามากพอให้เธอมาเห็น อะไรแบบนี้ ลองดูว่าตัวเองใส่หน้ากากอะไรอยู่ แปลว่า เมื่อคุณรู้ว่าคุณใส่ปุ๊บ ในบางกรณีในบางครั้งถอดออกบ้าง เพื่อไปใช้ part อื่นๆของตัวเอง ซึ่งจะทำให้ character ของคุณเนี่ยมันกลมมากขึ้น เอาตรงๆนะ เราเจอคนหล่อคนสวยมาเยอะแยะมาก เพราะว่าเราทำงานในวงการบันเทิงเนาะ แต่ไม่ใช่คนหล่อคนสวยทุกคนที่จะมีเสน่ห์นะ บางคนหล่อสวยเดินผ่านมาแล้วก็ลืมนะ เดินผ่านมาแล้วก็พอพูดคำนึงก็ไม่ได้อะแต่บางคนนะที่เขาจริงกับตัวเองมากๆ ที่เขาจริงกับความรู้สึกของเขา มีหลาย part ในตัวเองมากๆอะมันน่าดึงดูดอะมันน่าค้นหาว่าคนคนนี้มันจะมีอะไรให้เราเซอร์ไพรส์หรือเซอร์ไพรส์เราอีกในอนาคตไหม ข้อที่ 3 คือจริงใจกับความรู้สึกตัวเอง อย่างเช่น หลายคนบอกไปก่อนว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรือสมมุติมีอะไรมากระทบก็สู้กลับเลย fight back เลย โดยที่ความจริงใจกับความรู้สึกคือ อย่างเช่นอ่อนแอก็ยอมรับว่าอ่อนแอ กลัวอันนี้ก็ยอมรับว่ากลัว แล้วมันจะทำให้คุณเป็นมนุษย์มากขึ้น เสียใจบอกเสียใจดีใจบอกดีใจ เท่ากับความรู้สึกที่คุณรู้สึกอะ จริงเท่ากับที่คุณรู้สึก เราพบว่าหลายคนไม่กล้าที่จะอ่อนแอเพราะรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องของฉันมันหนักอ่ะมันน่าอายอ่ะมันดู private มันดูใครจะมารับตัวตนที่แท้จริงของฉันได้ ซึ่งคุณคิดดีๆนะ คุณคิดแบบนี้คนเดียวบนโลกจริงๆเหรอ มันยังมีอีกหลายคนบนโลกนี้นะที่คิดไอเดียเดียวกับคุณว่าเรื่องของฉันมันหนัก มันซ่อนอยู่ในหลืบลึก ใครจะมารับเรื่องราวหรือ background ของฉันได้ มันมีอีกหลายคนที่คิดแบบนี้เหมือนกัน แล้วคนที่กล้าที่จะยอมรับ background ของตัวเอง ยอมรับความอ่อนแอหรือยอมรับความรู้สึกที่แท้จริงของตัวเองอะ จะเป็นคนที่มีเสน่ห์ขึ้นจริงๆ เพราะเป็นคนจริงอะ ย้ำอีกครั้งว่าจริง โอเค อย่างที่4 เมื่อกี้เราพูดถึงภายในใช่ไหมคะ ครั้งนี้คือภายนอกในการติดต่อสื่อสารกับคนอื่น ฝึกเป็นคนช่างสังเกตและใส่ใจ การที่เรามีเสน่ห์มากขึ้น เพราะว่าเกิดจากการที่เราสังเกตคนอื่น สังเกตพฤติกรรมคนอื่น สังเกตว่าเขาชอบอะไรไม่ชอบอะไร และใส่ใจเขา ทั้งชื่อ ทั้งอย่างเช่นง่ายๆเลย สิ่งที่เขาชอบกิน หรือ คำแบบไหนที่เขาชอบฟัง ทีนี้ สังเกตไหมว่าทำไมเราถึงเอาสังเกตและใส่ใจคนอื่นมาไว้อย่างที่4 เพราะไม่อย่างนั้นคุณจะทำด้วยการ please คนอื่น เข้าใจไหม please คนอื่นทั้งๆที่ตัวเองแบบไม่ได้อยากทำอะ แต่ถ้าใจของคนมันมีอะมันดีมากๆอยู่แล้วมันมั่นใจอะ เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเผื่อแผ่ความสุขหรือ energy ดีๆให้คนอื่น เพราะฉะนั้นลองฝึกสังเกตคนอื่นแล้วใส่ใจคนอื่นให้เยอะๆ อันสุดท้ายเมตตา คำนี้มันยากมากเลยนะ คำว่าเมตตาสำหรับเราคือ อันนี้เราย้อนให้ฟังนิดนึงก่อนว่า เมื่อไม่กี่อาทิตย์ก่อนมันมีเด็กคนนึงเรียนกับเราครั้งเดียว แล้วพอเรียนจบเขาก็เดินมาคุยกับเราว่า ครูเป็นคนที่มี energy น่ากอดมากเลยอะหนูอยากกอดครูมากๆเลยอะ แล้วเขาก็ถามว่าทำไมครูถึงมี energy เนี้ยนั้น คำตอบของเราคือเพราะเราเมตตาจริงๆอะคำว่าเมตตาคือเราอยากให้คนอื่น ได้ดีอยากให้คนอื่นมีความสุขอยากให้คนอื่นพัฒนาขึ้นจริงๆโดยที่เราไม่ได้คาดหวังว่าจะต้องมารักฉันหรือว่าจะต้องมา please ฉัน ทีนี้ เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนเหมือนกัน ก็มีคนที่ reflect เราในทางที่ไม่ดีหรือมีก็คือ ไม่ใช่ทุกคนที่จะถูกจริตกับทุกคนอย่างเช่นตอนนี้ถ้าคุณดูคลิปมาถึงตอนนี้แปลว่าเอ้ยคุณอาจจะถูกจริตกับการพูดของเรา ซึ่งไม่ได้แปลว่า คนทั้งโลกอ่ะจะรักเรา เข้าใจไหมอย่าคิดว่าตัวเองจะ อยู่ใน target ของคนทั้งโลก เหมือนตัวเองเป็นสินค้าชนิดหนึ่งอ่ะเช่นสินค้าชนิดหนึ่งมันจะมี target ของมันอยู่ เพราะฉะนั้นถ้าคุณจงใจที่จะ please คนทั้งโลกเลยอ่ะ คุณก็จะไม่เป็นตัวเองสักที คุณก็จะไม่มีเสน่ห์ในแบบของตัวเองสักที ซึ่งเรายอมรับว่าเรามีความเป็น introvert สูง เรามี privacy มีความเป็นส่วนตัวสูง แต่ในขณะเดียวกัน energy ของเราพอมันเป็นกลุ่มเล็กๆ เราจะสามารถเหมือนกระจาย energy ของเราได้ดี เราจะสามารถใส่ใจในรายละเอียดของแต่ละคนได้ดี พอเป็นกลุ่มเล็กๆ เราจะสามารถรู้ว่าคนคนนี้ต้องพูดแบบไหน คนคนนี้ต้องเข้าหาแบบไหนได้ดี ซึ่งก็จะเหมาะกับกลุ่มเล็กๆ พอเรารู้ว่าเราเหมาะกับที่ไหน target ของเราเป็นแบบไหน เราจะได้อยู่ถูกที่ถูกทางไง มันมีข้อ 5.5 สำหรับเราเลยนะ คนที่มีเสน่ห์จริงๆอ่ะ คือคนที่ let go เร็ว คือคนที่ปล่อยวางเร็ว คิดวิเคราะห์แยกแยะ รู้สึกทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วปล่อยวาง แล้วก็ move on ไปใหม่ คนแบบนี้จะมี energy ที่น่าอยู่ด้วย จะมี energy ที่รู้สึกว่า เฮ้ย สบายจังเลยอ่ะ อยากอยู่ด้วย อยากอยู่ใกล้ๆ เพราะมันเป็น energy เริ่มต้นใหม่ได้เสมอ ไม่กดดัน ไม่อึมครึม ไม่เครียด ลองดูว่าคุณตอนนี้คุณมี energy อึมครึม เครียดกดดันหรือเปล่า ทำให้คนรอบตัวอึดอัดอยู่หรือเปล่า ยอมรับตัวเองแล้วก็เมตตากับคนอื่น และที่สำคัญอย่าลืมเมตตากับตัวเองนะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ อ๋อ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดทุกๆกดนะคะ แล้วเจอกันใหม่ใน Kruprangcafe ค่ะ บ๊ายบาย